สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราจะมาดูผลของวันที่ 12 กันก่อนเนาะ วันที่ 12 นะคะนอยเฉพาะกิจออก 926 เข้าโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้ไป 962 เนาะอันนี้ก็เข้าที่ตัวกลับนะคะ มาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า3ตัวเริ่มมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เข้าไปทั้ง3ตัวนะคะ ส่วนล่าง 83 ดูให้ 84 มา 83 หลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ 604 ล่าง 05 วันนี้แอดไม่มี0เลยนะคะ ส่วนปกตินะคะ 672 672 3ตัวแอดไม่มี ถ้าตรงนี้เราก็ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนจาก 9 เป็น 7 นี้เราก็ได้ตูดอีกได้เนาะพี่น้องจ๋า72 แอดเข้าตรงๆนะคะ ชุดกันเนาะ แล้วก็ล่าง 34 ดู มี 31 มา 34 พี่น้องเอ้ย เสียดายแท้เนาะหลุดไปนะคะ VIP 998 นะคะ 98 ตรงนี้ก็ไม่ได้ตัดให้เนาะ ถ้าตรงนี้เป็น 9 เราก็ได้ 3 ตัวอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ดู แอดเอา 97 84 มา 98 นะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่าง 56 มีใครได้กลับหัวตรงนี้เป็น 6 ไหมเนาะ แอดก็ไม่ได้เขียนไว้ให้เนาะวันนี้ ก็หลุดไปนะคะ วันนี้ก็มาเฉพาะมา2คู่เนาะ เข้าคู่ชุดเน้น1 แล้วก็ชุดกัน1นะคะ แล้วก็3ตัวโต๊ด1นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ตามต่อนะคะพี่น้องจ๋าตามต่อรับชมไปเป็นแนวทางเนาะ ของวันที่ 13 นะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะหลายท่านหลาย พี่ๆ FC ที่มาใหม่อาจจะงงเนาะแอดก็มีสูตรเม็ดเดียวนะคะรูดตัวเดียวเนาะแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายคือตัวนี้นะคะ แล้วก็สูตรมัดรวมเนาะชื่นชอบตัวไหนก็ตามสูตรนั้นนะคะ ตัวเลขก็จะเหมือนกันแต่อันโค้งสุดท้ายเนี่ยแอดก็คัดมาจาก2ตัวบนล่างอีกทีนะคะ คัดตัวเน้นมาให้นะคะ แยกออกมาแล้วก็ใส่3ตัวให้เนาะ มี57นะคะ74 09นะคะสำหรับตัวเน้นเนาะ สำหรับชุดกันก็จะมี13ไปกลับนำเด้อพี่น้องจ๋ามีตัวที่ชอบก็ไปกลับทุกครั้งนะคะ63 27 60นี่แอดกลับหัวไว้ให้แล้วอันนี้เดี๋ยวต้องกลับตัวนี้ให้ตัวเดียวเนาะเป็น93นะคะ เมื่อวานก็ลืมเขียนไว้ให้3ตัวนะคะ3ตัวก็จะมี857วันนี้ขอให้มาตรงๆเด้อเนาะพี่น้องจ๋า074 309ถ้าใครชอบข้างหน้าก็ตัดได้นะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ไม่ตัดเนาะเอาแค่นี้นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขียนกลับ6393ให้ก่อนเดี๋ยวจะลืมกันอีก กลับให้ตัวนี้ตัวเดียวเนาะอันนั้นแอดก็เขียนกลับแล้วนะคะ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ นำไปพิจารณาดูก่อนเนาะพี่น้องจ๋าค่อยตามนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึ่งด้วยนะคะถ้าเจอโฆษณาก็ฝากดูให้นิดนึงนะคะพี่น้องจ๋าอย่ากดข้ามเด้อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องตรงนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ